ข้อที่ 3 นะครับ จำนวนเต็มบวก 2 หลักที่มีผลบวกของเลขโดดทั้ง 2 หลักนะครับ เป็นจำนวนคู่มีทั้งหมดกี่จำนวน เรามาดู keyword นะครับของข้อนี้ก่อนแล้วกันเนาะ สิ่งที่โจทย์บอกนะครับก็คือ เลข 2 หลักครับ ที่มีผลบวกของเลขโดด ทั้ง 2 หลักนะครับ เป็นจำนวนคู่เนาะ เรามารู้จักเลขโดดก่อนนะครับว่าเลขโดดเนี่ยได้แก่เลขอะไรบ้าง เลขโดดนะครับของคณิตศาสตร์เนาะได้แก่หมายเลข 0 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 ครับ ต่อมานะครับ ผลบวกแล้วได้จำนวนคู่นะครับ มันสามารถคิดได้ 2 กรณีนะครับ กรณี ที่ 1 เลขคู่นะครับเกิดจาก คู่ บวกกับ คู่ครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือเลข 2 หลักเนาะ หลักที่ 1 แล้วก็หลักที่ 2 ครับ จากหมายเลขโดดเนาะหลักที่ 1 เนี่ย เป็นเลขคู่ใช่ไหมครับ เลขคู่จากชุดเลขโดดเนี่ยมีเลขอะไรบ้างเนาะก็จะมี 0 2 4 6 8 หลักที่ 2 จากชุดเลขโดดเนาะ ก็จะเป็น 0 2 4 6 แล้วก็ 8 ครับ หลักแรกเนาะเลข0เนี่ยไม่สามารถลงได้นะครับ เพราะว่าเลข0เนี่ยเมื่อลงหลักแรกแล้วใช่ไหมครับ0จะถือว่า0ไม่มีค่า ถ้า0ไม่มีค่าเนี่ยเท่ากับว่าข้อนี้จะกลายเป็นเลขแค่หลักเดียวครับ ถ้า0ลงไม่ได้เนาะหลักแรกที่เลขจะลงได้นะครับ ก็จะเป็น 2 4 6 แล้วก็ 8 จะมีทั้งหมด 4 หมายเลขครับ ไปคูณกับ หลักที่ 2 นะครับ สามารถลง 0 ได้นะครับ ลง 2 ลง 4 ลง 6 ลง 8 ได้ ก็คือ 5 หมายเลขครับ จับคูณกันนะครับ4คูณ5ได้ 20จำนวน ต่อมานะครับ เรามาดูกรณีที่ 2 ครับ ผลบวกแล้วได้เลขคู่นะครับ เกิดจาก เลขคี่บวกกับเลขคี่ครับ เลข 2 หลักเหมือนเดิมเนาะ หลักแรกนะครับที่เป็นเลขคี่ลงเลขอะไรได้บ้างครับ 1 3 5 7 9 ครับ แล้วก็หลักที่ 2 ลงเลขอะไรได้บ้าง 1 3 5 7 9 หลักแรกสามารถลงได้ทั้ง 5 หมายเลขเลยใช่ไหมครับ 5 วิธี หลักที่ 2 ก็สามารถลงได้ทั้ง 5 หมายเลขเลยใช่ไหมครับ ก็ 5 วิธีเนาะ นำทั้ง 2 วิธีนี้ครับมาคูณกันเนาะ5คูณ5จะเท่ากับ 25 ครับจำนวน จากนั้นนะครับ นำทั้ง 2 กรณีนะครับ มาบวกกันเนาะ กรณีที่ 1 นะครับ ได้ 20 จำนวน กรณีที่ 2 นะครับได้ 25 จำนวนนำมาบวกกันเนาะ20 บวก 25 นะครับ ได้ทั้งหมด 45 จำนวนครับ